ดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทัวร์ที่ศาลเจ้าที่ผมมาทำงานนะครับ ได้ปิดประตู ตามมา น่ากลัวครับ น่ากลัวจัด วิ่งออกมาแล้ว มา นี่สถานที่ที่ผมอยู่ เดี๋ยวผมจะเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาทัวร์เรื่อยๆ นะครับ หลังจากเราที่เข้าห้องน้ำเสร็จ เราจะพาไปดูที่ต่อไป นี่นะครับที่ผมมาทำงานศาลเจ้า บรรยากาศก็ประมาณนี้ที่บางปะซื่อนะครับ มีรถตุ๊กๆ ขับผ่านด้วย นี่นะครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบายทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ